ในคลิปนี้จะเป็นต้น เอบิว สายพันธุ์ไต้หวันนะครับ อายุการปลูก สอง ปีกว่านะ เราเลี้ยงให้ไม่ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าจะได้สะดวกในการห่อนะครับ น่าจะคุมให้สูงสักสักสองเมตร ถึง สอง เมตรครึ่งนะฮะกำลังดีนะฮะ มันจะได้สะดวกแล้วก็ออกผลตลอดทั้งปีนะครับ เป็นไม้ชอบแดดนะ ชอบแดดแล้วก็ เนื้อนี่เป็นวุ้นนะฮะ ถ้าใครชอบกินวุ้นหวานๆนะครับ หอมๆนี่แนะนำเลยฮะ เอบิว เป็นเป็นไม้ผลที่น่าปลูก แล้วก็ให้ผลผลิตเร็ว แล้วก็ให้ให้ผลทั้งปีเนาะนะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูด้านในชัดๆเลย ลักษณะเนื้อที่บอกครับว่าเหมือนเยลลี่อะครับ เวลาทานผมชอบเอาไปแช่เย็นก่อนนะ โอ้โห พอแช่เย็นแล้วมันเหมือนเหมือนกินวุ้นเลยอะครับ หวานๆนะฮะ จะมีกลิ่นน้ำผึ้งด้วยครับ หวานหวานเลยฮะ แล้วก็ลักษณะเม็ดนะฮะ เม็ดบางลูกก็มีหนึ่งเม็ดนะครับ บางลูกก็สองเม็ดนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ลักษณะผลชัดๆเลยฮะ เห็นไหม ผลสวยฮะ อย่างที่บอกว่าทางทางไต้หวันเขาจะเรียก golden fruit นะฮะ ผลไม้ผลไม้สีทอง ผลไม้ทองคำ สีมันสวยนะฮะ เหลืองทอง เวลาติดลูกดกๆเนี่ยบนต้นอ่ะสวยมากเลยฮะ ยิ่งทำต้นเตี้ยๆนะ เด่นแล้วก็สวยมากนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้ผมน่าจะขยายเพิ่มอีกหลายต้นเลยครับที่สวนนะครับ ไว้ชมกัน